Hi everyone, okay, we are still studying Unit three, Weather and Seasons, okay? Ah topic today is for seasons. อ่าอ่าสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ ยังคงพบกับครูกิ๊กคนเดิมใช่ไหมอ่าวันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องอะไร Weather and Seasons ก็คือเรื่องอะไร สภาพอากาศและฤดูกาลใช่ไหมโอเค เรื่องที่ สี่ ที่ครูจะมาสอนในวันนี้เรื่อง seasons เห็นไหม S E A S O N S season แปลว่า ฤดูกาลนะคะอ่ามีฤดูกาลอะไรบ้างนักเรียนลองนึกสิอ่าในประเทศไทยและต่างประเทศมีฤดูกาลอะไรบ้างอ่าพอจะนึกออกใช่ไหมอ่าถ้าใครยังนึกไม่ออกงั้นเราไปเรียนกันเลย Let's go. อ่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องอะไรไป เรื่อง weather ใช่ไหม weather กับ the weather activity ใช่ไหมอ่าเราเรียนเรื่อง weather ก็คือเรื่องสภาพอากาศไปแล้วใช่ไหม มันมีสภาพอากาศอะไรบ้างอ่า rainy อ่าฝนตกใช่ไหมอ่าแล้วก็อะไรมีฝนตกแล้วก็มี windy มีลมแรงอ่าแล้วก็อะไรอีก sunny มีแดดจัดใช่ไหมเออเกี่ยวกับสภาพอากาศเราเรียนไปแล้วเนาะแล้วก็เรียนเรื่องอะไรนะคะ กิจกรรมที่ทำตามสภาพอากาศใช่ไหมอ่ามีอะไรบ้าง do a puzzle ใช่ไหมอ่าเล่นเกมไขปริศนาเออวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง seasons เห็นไหม seasons แปลว่าฤดูกาลอ่าออกเสียงด้วยนะ season ออกเสียงตามครู season seasons อ่า S E A S O N S อ่า season แปลว่าฤดูกาลอ่าก่อนอื่นให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สี่สิบเก้า นะคะอ่าเอาหนังสือเรียนขึ้นมาอ่านี่หน้า สี่สิบเก้า เห็นไหมอ่าอยู่ตรงนี้ seasons ฤดูกาลจะอยู่ตรงนี้ข้างล่างเห็นไหมคะอ่าอ่าสำหรับใครที่ไม่มีหนังสือเรียนนะคะ ให้หนูนะคะจดคำศัพท์นี้ลงไปในสมุดนะคะเออจดเพื่อบันทึกว่าเออหนูจะได้จำได้ใช่ไหมเออจดลงไปในสมุดนะคะอ่าเรามาดู season อันแรกอ่า the first season อ่ามาดู ฤดูกาลอันแรกคืออะไรเอ่ยอ่าเขาออกเสียงว่า spring spring เห็นไหม S P R I N G S P R I N G อ่านว่า spring แปลว่าอะไร ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมฤดูใบไม้ผลิก็คืออ่าดอกไม้ต้นไม้เจริญงอกงามใช่ไหมเอออุดมสมบูรณ์ มันโตขึ้นเออก็คือฤดูใบไม้ผลิเนาะโอเค spring อ่าออกเสียงตามครูด้วยนะ spring spring แปลว่า ฤดูใบไม้ผลินะคะอ่า and the next season อ่ามาดู มาดูฤดูกาลนี้คือฤดูกาลอะไรอ่า summer อ่า S U M M E R อ่านว่า summer summer เออออกเสียงตามครูด้วย summer อ่า summer แปลว่าอะไรเอ่ย ฤดูร้อนใช่ไหมอ่า summer ในฤดูร้อนนี่เราทำอะไรบ้างนะอ่าเราออกไปเที่ยวใช่ไหมเออช่วงฤดูร้อนเออเราออกไปเที่ยวช่วงปิดเทอมฤดูร้อนคือช่วงปิดเทอมใช่ไหมอ่าอ่าออกเสียงตามครูด้วย summer summer แปลว่าฤดูร้อนนะคะอ่า and the next season อ่ามาดูฤดูกาลนี้ คือฤดูกาลอะไรเอ่ยอ่า autumn อ่านว่า autumn นะคะ A U T U M N อ่านว่า autumn แปลว่า ฤดูใบไม้ร่วงอ่า A U T U M N อ่านว่า autumn แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงอาจะอยู่ในช่วงสภาพอากาศเป็นไง windy windy แปลว่ามีลมแรงใช่ไหมอ่าใบไม้ก็จะร่วงลงมา เพราะลมมันแรง ใช่ปะเออ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ autumn อ่า and then อ่าอ่าฤดูกาลต่อมาคืออะไรเอ่ยอ่า winter เห็นไหม winter W I N T E R อ่านว่า winter แปลว่า ฤดูหนาวใช่ไหมอ่าในประเทศเรามีไหมฤดูหนาวอ่ามีใช่ไหม แต่หิมะตกไหม ไม่ใช่ไหม ประเทศไทยเราหิมะไม่ตก แต่ต่างประเทศถ้าฤดูหนาว หิมะเขาจะตกใช่ไหมโอเค อ่า ออกเสียงตามครูอ่านว่า winter winter แปลว่า ฤดูหนาวนะคะอ่า and the last season อ่า ครู อ่า ใน ในหนังสือเรียนเรามีไหมอ่า ไม่มีใช่ไหมอ่า ฤดูกาลนี้ อ่า แต่ครูจะเพิ่มให้ อ่า ฤดูฝน เห็นไหม rainy อ่า เหมือนสภาพอากาศ สภาพอากาศก็ rainy ใช่ไหม ที่แปลว่า ฝนตก อ่า อันนี้มาเป็นฤดู อ่า ฤดู ฤดู rainy rainy แปลว่าฤดูฝน อ่า ในประเทศไทยเราจะมีฤดูฝนใช่ไหม อ่า ประเทศไทยเรามีฤดูฝน อ่า ครูก็เลยเพิ่มเติมมาให้นะคะ หนูจะจดลงไปในหนังสือก็ได้นะคะ เออ จดลงไปเลย rainy ฤดูฝน หรือคนที่ไม่มีหนังสือก็จดลงสมุดเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเลย จดตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้นะคะ ครูก็ได้สอนคำศัพท์เกี่ยวกับ เอ่อ season ไปแล้วเนาะ ฤดูกาลใช่ไหม ครูสอนจบไปแล้ว อ่า มาดูภาระงานที่นักเรียนต้องทำนะคะ อ่า เดี๋ยวครูนะคะ อ่า จะวางลิงก์นี้ไว้ใต้คลิป กดเหมือนเดิมเลย กดเข้าไปใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ อ่า กดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นหน้าใบงานนี้เนาะ อ่า เห็นไหม ใน Live Worksheet อ่า มันจะขึ้นหน้าจอ เอ่อ ใบงานนี้ เห็นไหม season แปลว่า แปลว่า ฤดูกาลใช่ไหม อ่า ทำใบงานเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้นักเรียนใส่ชื่อ name อ่า ชื่อจริงนะคะ nickname ชื่อเล่น เห็นไหม อ่า ใส่กรอกลงไปเลย พิมพ์ลงไป อ่า ทำใบงานคล้ายกับเรื่อง weather เรื่องฤดู เอ้ย อะไรนะ สภาพอากาศ เออ สภาพอากาศ ทำใบงานคล้ายกันเลย เห็นไหม คำชี้แจงก็คล้ายกันใช่ไหม อ่า ข้อ A นะคะ เห็นไหมข้อ A ให้นักเรียนนะคะ เอ่อ เติมตัวอักษรลงในช่องว่าง เห็นไหม อืม พิมพ์ลงไปเลยในช่องว่าง เออ จากนั้นพิมพ์เสร็จแล้ว มาดูข้อ B อ่า ข้อ B ให้เขียนคำศัพท์ คำศัพท์ที่หนูเติมจากข้อ A เมื่อกี้ เออ เติมถูกหรือไม่เติมให้ถูกนะคะ ถ้าหนูเติมจากข้อ A ไม่ถูก เมื่อหนูทำข้อ B มันก็จะไม่ถูกเหมือนกัน ดังนั้นหนูสังเกตดีๆ ทำข้อ A ให้มันถูกต้อง เติมตัวอักษรให้ถูกต้อง แล้วมาทำข้อ B ข้อ B เขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพ ให้นักเรียนดูภาพ มีฤดูกาลอะไรบ้าง อ่า ให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษลงไปนะคะ พิมพ์คำศัพท์ลงไป จากนั้นเมื่อนักเรียนทำครบทุกข้อแล้ว ให้นักเรียนกด finish กดสีฟ้าๆเนี่ย F I N I S H เนี่ย อ่า กด finish จากนั้นมันจะขึ้นรูปซองจดหมายใช่ไหม อืม ให้นักเรียนกดเข้าไป กด email my answer to my teacher กดเข้าไป แล้วก็กรอกเหมือนเดิมเลย ใส่ชื่อจริง ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะ อันแรกข้อห้าเห็นไหมช่องแรก แล้วก็ข้อที่หกใส่ P จุด C ก็คือ ป สี่ อ่า แล้วก็ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเห็นไหม school subject ใส่วิชาภาษาอังกฤษของเราใส่ English เห็นไหม E N G L I S H ใส่ English จากนั้น เอ่อกด enter เออใส่รหัสครู A I B J H E หนึ่ง P E T Y อ่าใส่ให้ถูกต้องอ่าหนูจด key code นี้ลงในหนังสือก็ได้ตรงไหนก็ได้นะคะ เพื่อที่แบบจะทำใบงานชิ้นต่อไปเนาะจะได้สะดวกในการพิมพ์รหัสครูเนาะโอเค พิมพ์รหัสครูลงไปนะคะ พิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ โอเคอ่าจากนั้นพิมพ์เสร็จแล้วกด send กด send ก็คือกดส่ง งานก็จะส่งมาถึงครูนะคะ โอเค วันนี้นะคะครูก็สอนเรื่อง season จบไปแล้วเรื่องฤดูกาลนะคะ ให้นักเรียนทำภาระงานนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อน Goodbye everyone.